ใครโทรศัพท์มือถือเสียเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับระดับผมแล้วผมซ่อมไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ซ่อม PISEN ที่เขาบอกว่าสามารถซ่อมโทรศัพท์มือถือได้ทุกอาการแล้วเราสามารถยืนเฝ้าช่างได้ ซึ่งที่เนี่ยเขารับซ่อมโทรศัพท์มือถือทุกอาการไม่ว่าจะเป็นยกจอเพื่อเปลี่ยนแบตใส่ซีลกาวกันน้ำใหม่หรือจะเป็นเครื่องตรวจเช็คยิงลมเข้าช่องซิมเพื่อดูว่ามีอากาศเข้าหรือเปล่าทำให้รู้ว่าเครื่องของเราเนี่ยเคยโดนแกะมาหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งยกชิปออกเปลี่ยนยกใหม่เนี่ยเขาก็ทำได้และที่นี่นะเขามีเครื่องเลเซอร์ถอดเปลี่ยนฝาหลังของตัวโทรศัพท์มือถือทำให้เครื่องของเราเนี่ยไม่ช้ำและสามารถเบิกฝาตัวใหม่เนี่ยมาใส่ได้เลยโดยในร้านเนี่ยเขามีอะไหล่สต็อกครบทุกรุ่นแถมตัวแบตที่เราเปลี่ยนเนี่ยเขารับประกันหนึ่งปีเต็มหรือใครที่แบบว่ามี MacBook นะตัวนี้เขาก็รับแบตเตอรี่เนี่ยเขามีเพียบหรือใครที่แบบว่าอยากจะตรวจเช็คตัวเครื่องนะอันนี้เขาก็มีบริการตรวจเช็คตัวเครื่องฟรีใครที่แบบว่ามาซื้ออุปกรณ์สินค้าต่างๆของ PISEN ภายในร้านเนี่ยเขายังมีบริการเปลี่ยนฟรีให้ฟรีด้วยนะแถมมีประกัน gadget ต่างๆถึงสองปีและถ้าใครที่ซื้อแบตของ PISEN ผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยสามารถ booking นัดวันมาเปลี่ยนแบตที่ร้านได้เลยขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากที่นี่ข้อดีก็คือเขามีราคาบอกชัดเจนแจ้งราคาให้ทราบก่อนซ่อมทุกบริการซ่อมไปเขามีการรับประกันให้หมดเลยและเขามีตัวบอร์ดวิวเนี่ยบริการครบทุกรุ่นนะสามารถดูไดอะแกรมได้เลยว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ต้องซ่อมยังไงหรือใครไม่ว่างนั่งเฝ้าเนี่ยอันนี้คุณสามารถดูได้เลยเขาจะมีลิงก์ส่งมาให้เป็นไฟล์วิดีโอที่เราอัดเอาไว้ทำให้เรารู้เลยว่าเขาซ่อมจุดไหนอะไรไปยังไงบ้างแล้วผมบอกเลยเขาทำได้ทุกอย่างมากกว่าที่ผมบอกในคลิปใครอยากรู้เนี่ยต้องมาถามเอาเองนี่เลยเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสี่สามารถมาได้แล้วเขายังมีอีกที่นึงนะเป็นสำนักงานใหญ่ใครอยากจะติดต่อติดต่อมาได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้